จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่มีคนรู้จักผม มีคนจดจำผม และมีประโยชน์ต่อผู้คน ผมก็เลยเลือกที่จะทำธุรกิจอัญมณี ที่ผมเกิดมันมาตั้งแต่เด็กนอนกับมัน ญาติผู้ใหญ่ในวงการนะ ตอนนั้นเขาก็สอน ผมจนทำให้ผมมีความรู้จนถึงตอนนี้ ซึ่งผมก็ได้คุยกับแม่บัวของผม ว่าเราจะลองมาเริ่มทำธุรกิจอัญมณีอีกครั้งหนึ่งเพราะการที่เรามีของดีๆเนี่ยแต่คนไม่เห็นมันมันก็เหมือนไม่มีออนไลน์นี่แหละที่จะเป็นทางออกสำหรับเรา นี่คือสิ่งที่ผมคิดตอนนั้น ผมก็ได้ทำจนมาถึงตอนนี้ครับก็เกือบ สอง ปีแล้ว ที่แบรนด์หยกไอเรียว jade ได้เป็นที่จดจำของคุณและใครอีกหลายคน และโล่หยกใบนี้ถึงจะเป็นรางวัลเล็กๆ แต่ก็เป็นเครื่องตอกย้ำความพยายามของผมที่จะทำต่อไป ขอบคุณทุกท่านที่อยู่เบื้องหลังความสวยงามของโล่ใบนี้ ขอบคุณแม่บัว คนที่รักลูกเพจทุกท่าน และผมจะมอบความรู้ในสิ่งที่ผมมีให้คุณต่อไป เพราะความพยายามไม่เคยทรยศใคร ไอเรียว jade ไอเรียว jade